ครับสำหรับวันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องของวงจรอนุกรมนะครับและคุณสมบัติด้านต่างๆนะครับในการต่อวงจรอนุกรมนั้นเราจะนำตัว R นะครับมาต่อกันเป็นแบบเส้นเดียวกันนะครับอธิบายง่ายๆก็คือการนำเอาขาของตัว อาร์ หนึ่ง นะครับมาต่อเข้ากับขาของตัว อาร์ สอง นะครับแล้วเอาขาของตัว อาร์ สอง ต่อเข้ากับขาของตัว อาร์ สาม นะครับต่ออย่างนี้ไปเรื่อยๆโดยที่วงจรอนุกรมนั้นจะมีตัว R ทั้งหมดกี่ตัวก็ได้แต่จะต้องต่อเป็นเส้นเดียวกันนะครับคราวนี้ในการที่เราจะมาพิจารณาคุณสมบัติด้านต่างๆนั้นคุณครูจะขออนุญาตแยกการพิจารณาออกเป็นสามด้านนะครับด้านแรกคือคุณสมบัติด้าน กระแส นะครับ คุณสมบัติด้านกระแสในวงจรอนุกรมนั้นเขาบอกว่ากระแส ที่ไหลผ่าน ตัว R ทุกตัว จะ มีค่า เท่ากัน นะครับ ดังนั้นกระแสที่ไหลผ่านตัว อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง อาร์ สาม นั้นจะมีค่า เท่ากันทั้งหมดนะครับถ้าคุณครูกำหนดให้ตรงนี้เป็นค่าของกระแส I นะครับสมการของเราจะสามารถเขียนได้ว่า I จะมีค่าเท่ากับ ไอ อาร์ หนึ่ง เท่ากับ ไอ อาร์ สอง เท่ากับ ไอ อาร์ สาม นะครับอธิบายคำว่า ไอ อาร์ หนึ่ง ไอ อาร์ สอง ไอ อาร์ สาม ตรงนี้หมายความว่าเป็นกระแสที่ไหลผ่านตัว R นะครับแต่ละตัวเช่น ไอ อาร์ หนึ่ง ก็คือกระแสที่ไหลผ่านตัว อาร์ หนึ่ง นะครับ ไอ อาร์ สอง ก็คือกระแสที่ไหลผ่านตัว อาร์ สอง และ ไอ อาร์ สาม ก็คือกระแสที่ไหลผ่านตัว อาร์ สาม แต่ ถ้าเป็นวงจรอนุกรมนั้นกระแสทุกตัวนี้จะมีค่าเท่ากันหมดนะครับดังนั้นถ้าเราสามารถหากระแสตัวใดตัวหนึ่งได้แล้วเราสามารถที่จะ บอกว่ามันมีค่าเท่ากันทั้งหมดได้เลย อันนี้คือคุณสมบัติด้านกระแสนะครับ ต่อไปคุณสมบัติด้านแรงดัน ด้านแรงดัน คุณสมบัติด้านแรงดันเขาบอกว่า แรงดัน ที่ ตกคร่อม ตัว R นะครับทุกตัว เมื่อ บวกกัน จะมีค่า เท่ากับ แรงดันรวม นะครับ แรงดันรวมในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าจะต้องเป็น วี ที อ่ะถ้าเกิดคุณครูใส่ วี ที เข้าไปตรงนี้ เสมอไปนะครับ แรงดันรวมในที่นี้หมายความว่าเป็นแรงดันที่จ่ายเข้ามาในตัว R ที่อนุกรมกันอยู่ครับแต่ถ้าเกิดว่าเราดูจากรูปนี้เราใส่ วี ที เข้าไป นะครับ เราจะสามารถเขียนสมการของ คุณสมบัติด้านแรงดันว่า วี ที จะมีค่าเท่ากับ วี อาร์ หนึ่ง บวก วี อาร์ สอง บวก วี อาร์ สาม นะครับเพราะอะไร เพราะว่าแรงดันที่ตกคร่อมตัว อาร์ หนึ่ง บวกกับแรงดันที่ตกคร่อมตัว อาร์ สอง บวกกับแรงดันที่ตกคร่อมตัว อาร์ สาม จะต้องมีค่าเท่ากับ แรงดันรวม ในกรณีนี้คือ วี ที นั่นเอง นะครับ อันนี้เป็นคุณสมบัติด้านแรงดัน ทีนี้เรามาดูในคุณสมบัติด้านกระแสด้านความต้านทานกันบ้างนะครับ ด้านความต้านทาน คุณสมบัติด้านความต้านทานเนี่ย ถ้าเราต้องการหาค่าความต้านทานรวมหรือ อาร์ ที นะครับ เราสามารถใช้สูตร อาร์ หนึ่ง บวก อาร์ สอง บวก อาร์ เอ็น หมายความว่าไง อาร์ เอ็น หมายความว่าจะมี R กี่ตัว ก็ได้ นะครับ ถ้าสมมุติว่านักเรียนมีตัว R อยู่ในวงจร สาม ตัว ก็จะกลายเป็น อาร์ หนึ่ง บวก อาร์ สอง บวก อาร์ สาม ถ้านักเรียนมี ความต้านทานอยู่ในวงจรทั้งหมด สี่ ตัว นักเรียนก็จะต้องเอา อาร์ หนึ่ง บวก อาร์ สอง บวก อาร์ สาม บวก อาร์ สี่ ไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าตราบใดที่วงจรยังคงอนุกรมกันอยู่ ก็จะใช้สูตรนี้นะครับ เข้ามาช่วยในเรื่องของการหาค่าความต้านทานรวม นะครับ อันนี้คือคุณสมบัติด้านต่างๆของวงจรอนุกรมนะครับ เดี๋ยวเราจะลองยกตัวอย่างการหาค่าความต้านทานรวม นะครับ ว่าจะหาได้อย่างไร ยกตัวอย่างเช่น ถ้าวงจร อนุกรมนะครับ มีตัว อาร์ หนึ่ง เท่ากับ สอง โอห์ม อาร์ สอง เท่ากับ สี่ โอห์ม อาร์ สาม เท่ากับ สาม โอห์ม โจทย์เขาให้คำนวณหาค่า อาร์ ที อย่างนี้เราทราบแล้วว่ามีตัว R ที่อนุกรมกัน สาม ตัวนะครับ เพราะฉะนั้นสูตรของเราสามารถเขียนสูตรได้เลยครับ อาร์ ที เท่ากับ อาร์ หนึ่ง บวก อาร์ สอง บวก อาร์ สาม หลังจากนั้นเราก็จะทำการแทนค่า อาร์ หนึ่ง เท่ากับ สอง โอห์ม บวกด้วย อาร์ สอง เท่ากับ สี่ โอห์ม บวกด้วย อาร์ สาม เท่ากับ สาม โอห์ม นะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว RT ก็จะมีค่าเท่ากับ สอง สี่ เป็น หก บวก สาม เป็น เก้า โอห์ม ดังนั้น RT ตรงนี้จะตอบ เก้า โอห์ม เห็นไหมครับ วิธีการค่อนข้างง่ายนะครับอ่ะเรามาลองดูตัวอย่างตัวต่อไปนะครับ ตัวนี้จะเห็นว่ามีตัว R อยู่ในวงจรทั้งหมด สี่ ตัว เพราะฉะนั้นสูตรจะกลายเป็น RT เท่ากับ อาร์ หนึ่ง บวก อาร์ สอง บวก อาร์ สาม บวก อาร์ สี่ แทนค่าเลยครับ อาร์ หนึ่ง เท่ากับ สอง อาร์ สอง เท่ากับ สิบสอง อาร์ สาม เท่ากับ เก้า อาร์ สี่ เท่ากับ ห้า บวกกันปกติเลยครับ สิบสอง สอง บวก สิบสอง เป็น สิบสี่ บวกกับอีก สิบสี่ เป็น ยี่สิบแปด โอห์ม เห็นไหมครับ ว่าง่ายมากวิธีการหาค่าความต้านทานรวมในวงจรอนุกรม เรามาดูตัวอย่างสุดท้ายนะครับ ตัวอย่างนี้ค่อนข้างที่จะยากนิดหน่อย เพราะว่ามีเรื่องของหน่วยเข้ามาเกี่ยวข้อง แต่วิธีการคิดยังคงเหมือนเดิมนะครับ มีตัว R สาม ตัว เพราะฉะนั้นเขียนสูตรเลย RT เท่ากับ อาร์ หนึ่ง บวก อาร์ สอง บวก อาร์ สาม หลังจากนั้นแทนค่าเลยครับ อาร์ หนึ่ง เท่ากับ สองร้อยห้า บวกด้วย อาร์ สอง เท่ากับ หนึ่งจุดสอง เค บวกด้วย อาร์ สาม เท่ากับ ศูนย์จุดเจ็ดห้า เค นะครับ เวลาที่เราคิดถ้าเป็นลักษณะนี้เราก็ใช้เครื่องคิดเลขเข้ามาช่วยได้นะครับ เพราะว่าคุณครูเคยสอนเครื่องคิดเลขไปแล้วนะครับ เราก็กดเลย สองร้อยห้าสิบ บวก หนึ่งจุดสอง สิบ กำลัง กำลังอะไรครับ กิโล กำลัง สาม เพราะนั้นใส่เลขสาม บวกกับ ศูนย์จุดเจ็ดห้า สิบ กำลัง กำลังอะไรครับ กำลัง สาม เช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นกดเครื่องหมายเท่ากับครับ แล้วกดปุ่ม อี เอ็น จี เพื่อให้เครื่องคิดเลขแปลงหน่วยให้เรา เห็นไหมครับ ก็จะตอบ สองจุดสอง คูณ สิบ กำลัง สาม แต่ในความเป็นจริงแล้ว สองจุดสอง คูณ สิบ กำลัง สาม เราสามารถตอบได้ว่าเป็น สองจุดสอง กิโลโอห์ม เห็นไหมครับ แค่นี้ก็จะได้ค่าของ RT ออกมาเรียบร้อยนะครับ นักเรียนจะเห็นว่าการหาค่าความต้านทานรวมในวงจรอนุกรมค่อนข้างง่ายนะครับ ทำเพียงแค่นำเอาค่าตัว R แต่ละตัวที่มีอยู่นะครับ เข้ามาบวกกันเท่านั้นเองนะครับ สำหรับวันนี้เรื่องของวงจรอนุกรมและคุณสมบัติของวงจรอนุกรม รวมไปจนถึงการหาค่าความต้านทานรวมในวงจรอนุกรมเอาไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ